ครับ มาครับเอาอะไรบ้างครับพระเต็มเลย พี่แอร์เมืองชลนะครับ
พักเก่าพักเก่าพักเก่าพี่ นี่ไงเขาอยู่
เอาไหนหายไปก่อนเขาอยู่ มาอยู่กับน้อยนะครับ
มา
นี่ก็ จานแอร์นะครับจานแอร์มา
นี่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตพี่แอร์วันนี้นะครับวันนี้ทุกคนเลยมาครับชมได้ครับพอดีเข้าร้านก็ดูมา
นี่ถอดกรอบออกเหรอครับพี่
ถอดกรอบออก ขายไปแล้ว
สวัสดีครับ เท่าไหร่อาจารย์
เอา60,000นี่ก็เหรียญปี2459ป่ะประมาณไหม
2459
2459
ไม่ ลึกๆเลยอ่ะ
นี่ก็ต้องเป็นรุ่นยุคพ่อแก้วนู่นน่ะ ยุคเดียวกับพ่อแก้ว พวงมาลัย
มันมีสักเลขสามใช่ไหมครับพี่
เลข3ไม่ไหวเปิด60,000เปิด60,000แหมสวนมาเลข3โอ้เอาให้ได้เสียดิโอ้นี่ถ่ายคลิปเรียวๆกันเลยนี่มาปะทะกันหน่อยนะ
อ๋อ40ได้ไหม
40,000นะพี่โอ๊ตต่อมา40,000เปิด60,000ไม่ไหวดิ พี่โอ้ไม่ได้บวกเยอะบวกบาง
เท่าไหร่อะพี่
ดูดิต่อหน้ากล้องเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ผมขอเลยนะ50,000 บาท อ่ะจบเลย ราคานี้ราคาเดียวลดให้10,000ลดให้ 10,000
ขนลุกเลยเนี่ยดูเด็กขนลุกเลย
ลดให้10,000เนี่ยดูครับจะจบไม่จบ โหราคาพระมันหายาก
ขอคำหนึ่ง47แล้วกันนะพี่
โอ้47เลยเหรอ เปิด6มันขายได้60,000 70,000อยู่แล้ว
ก็นิดหน่อยพี่ไป
มือเล็กไง
มันไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กโอ้โหนี่สายพระเก่านี่รู้กันอยู่
ช่วงนี้พักเก่าผมต้อง
50แหละพี่แอร์50แหละ
47กำลังดี
47 47,000 50เอา48แล้วกันแจ็ค1,000ค่าข้าววันนี้ ถือว่าได้มาได้ซื้อขายกัน
48 48
โอเคครับพี่
โอเคครับนี่จบดีลครับนี
นี่ได้ครับนี่
่ โอ้ยสุดยอดขอบคุณมาก นะครับนี่ก็ ซื้อขายกันชัดเจนนะครับชัดเจนซื้อขายกันชัดเจนนะครับนี่ก็ได้ขายวันเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมโอนให้ 40,000 นะพี่แล้วเดี๋ยวเอาสดให้8,000
มา ได้เลยครับนี่พี่โอ๊ต
ได้ป่ะ